สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาเมิดสุผู้สุคนเด้อครับบ่าวสกลขอทักทาย สบายดีไปหมดซุหม่องซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศแดนไกลพุ่นละบ่าวสกลก็ ฝากความคิดฮอดคิดถึงเป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อพี่น้องสู้กันต่อไปครับบ่ว่าสองพี่สองน้อง ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสกลก็ขอทักทายสบายดีไปนำกัน ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับเนาะที่ให้กำลังแรงใจกันและกันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปเพื่อฝันของเฮานั่นล่ะมาพี่น้องลงมือคาบนี่ ทบกับข้าวแลงพอดีพี่น้องมื้อนี้ เมนูกับง่ายๆปิ้งปลาแดดเดียวพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งมาตากแดดเดียว กับตำแจ่วมะเขือเผาพี่น้องมะเขือเทศเผาล่ะอันนี้ก็ต้มปลาพี่น้องเอ้ย ต้มปลา ฮ้อนๆพี่น้อง แต่ว่าเขาว่าสกลกินข้าวเย็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมันเหนียวโพดข้าวไหม้พี่น้องมาแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกับบ่าวสกลบัดนี้ แซ่บๆบ้านโตก็อยากปิ้งใหม่จักหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหยังติ ถ้าตอบคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลยปลาเลยใหม่ อืม อืม หอมพี่น้องเอ้ย หอมมัน ปลาเข็ง เขาไม่ให้ปลามันเพิ่นพี่น้อง โอ้โห มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน อืม ปลาทั้งกระดูกพี่น้อง แล้วก็ต้มปลานี่ก็มักแต่น้ำมันล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ จำแจ่วแล้วมาซดน้ำต้มรองพี่น้องเอ้ยสุดยอด ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน แต่บางช่องบ่าวสกลก็ให้กำลังแรงใจไปแล้วเพิ่นก็บ่รับพี่น้องเอ้ย บ่าวสกลก็เลยอวยคืนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคันเพิ่นบ่รับ ในเมื่อเฮาเข้าไปเยี่ยมบ้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ต้อนรับเฮาก็ออกเนาะ เฮาบ่ไปอยู่ให้มันหนักเพิ่นล่ะ บางบ้านเพิ่นก็ต้อนรับเฮาดีพี่น้องเอ้ย เฮาเข้าไปปั๊บเพิ่นก็ต้อนรับเฮาปั๊บโลดพี่น้อง บางบ้านเพิ่นก็เซยกับเฮาพี่น้อง พอเพิ่นเซยเฮาก็ต้องออกหนีแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่อยู่แล้วเฮาก็บ่มึนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นต้อนรับเฮาก็จั่งอยู่นำเพิ่นล่ะ พี่น้องมีบ้านแต่ละหลังคือบ่าวสกลมีบ้านหลังหนึ่งอยู่จั่งซี้ พี่น้องเข้ามาบ่าวสกลก็ให้ไปโลดพี่น้อง เพิ่มทรัพย์เพิ่มกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาสิได้ซับหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิได้นำพี่น้ำน้องแต่ละคนนี่ก็ว่า บ่แม่นธรรมดา ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่มาเพิ่มให้กันเป็นกำลังใจให้กันเดินทางไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางกันลงสาย YouTube นำกันพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีแต่เว้ามันสิบ่มักบ่อยากกันก็ต้องกินไปนำเว้าไปนำจักอิ่มพี่น้อง อืมมันพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม อืม ก้างให้มีจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ อืม เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีผักพี่น้อง มันบ่แม่นแนวกินกับผักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำต้มไปรองคอนี่พี่น้องเอ้ย กินได้ทั้งกากพี่น้อง ปิ้งกรอบ ตากแดดเดียว มันพี่น้องหอม หอมปลาเค็งอยู่ ต้มมันบ่สุกเลยพี่น้อง ต้มสุดยอดมาก อืม น้ำอยู่ปวดๆพี่น้องเอ้ย ครับ กินง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆสไตล์บ่าวสกล บ่าวสกลเป็นคนง่ายพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปไสคือกัน จับได้กระเป๋าใบเดียวพายตอนไปโลดพี่น้องเสื้อผ้าพวกเดียว บ่ได้รำไรนำการแต่งตัวการไปการมาเนาะพี่น้องเนาะ คือจังแนวกินล่ะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดกินนี่ล่ะ โอ้ ลองคอพี่น้องเอ้ย หอมมากฮะ แต่รสชาติข้าวไหม้ปลามันอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเขาเอาครับพี่น้อง ข้าวไหม้แล้วจะไม่ได้อุ่น ถ้าอุ่นแล้วมันกินไม่ได้พี่น้องจริงๆมันเหลวมันเหนียวโพด อืมจะจำก้อนเนาะอืม เอาจำก็ อืม โอ้ยลองพ่อพี่น้องเอ้ย ต้มใส่ใบขมเขียวกับใบกะเพรา ตัวลงของพ่อว่า จบไม่ห้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขนาดเลย โอ้ยกลางกับนี่พี่น้อง กลางไล่กันหลวงพ่อมัน อืม แซ่บพี่น้อง มันปลาเค็งมัน จำสิเปียกๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยให้เขาใส่จักหน่อยเนาะ อืม โอ้ อืม อืม น้ำส้มลองลงพี่น้อง อืม โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย แล้วแรกอีกสามหนึ่งมันก็ได้ มาเด้อพี่น้องมากินพร้อมกันกระบาบใส่ป่นนี่แหละ อืม มื้อนี้เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยหาเงินกันยากลำบาก กินไม่จังซี่ล่ะ มีแต่กินอันนั้นล่ะเนาะพี่น้อง ของกับแพงน้ำมันรถกับแพงพี่น้องเอ้ย อืมของบ้านนอกบ้านนาเฮาสิมีนี่ล่ะ อืม ยำกรอบดีพี่น้อง อืม ต้มน้ำต้มร้อนๆก็เหมือนพี่น้อง ขายดีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยปลาต้มก็ได้ ตอนบ่ปานใด ตากแดดเดียวพอดีพอดีพี่น้อง นิ่มๆกรอบๆ หอมๆมันๆ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ทรัพย์อยากได้กำลังใจก็มาช่องบ่าวสกลเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีให้หมดทุกคน เป็นหมู่เป็นพี่เป็นน้องกันไปเนาะพี่น้องเนาะทักทายหากัน แลกเปลี่ยนความคิดความสนกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม มาโป้งลิงครับพี่น้อง โอ้ อิ่มพี่น้องเอ้ย อืมเรียกอะไรพี่ขาดเมืองบัดนี้พี่น้อง เนี่ยเพื่อเรา กินไว้เพื่อกันตายให้นอนหลับเนาะพี่น้องเนาะคำหิวนอนบ่หลับได้กินข้าว พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงสุขคนเด้อพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา หรือว่าอยู่ไสก็ต่างล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองกันหมดซุหม่องซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุขสนุกสบาย บ่อึดบ่อยากหายเจ็บหายไข้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ